นี่ครับ โต๊ะสมาชิก ของงานเลี้ยงนะครับ สาวแชงกรีล่านี่ฮะ ไม่สวยแต่ก็ นี่ก็เป็นสมาชิกเรากำลังเริ่มทยอยเข้ามาในห้องอาหารนะครับ นี่เป็นโต๊ะของเรา นี่เป็นโต๊ะของเรานะครับอันนี้พระเอกสุดหล่อของทีมนะครับพี่อีทนะครับเบอร์สิบนะครับ พี่อีทเบอร์สิบ นี่ ครับนี่ก็พี่แป้นพี่สอนนะครับนี่คือสาวกุ้งนะครับ สาวกุ้งนะครับ อ่านู้นก็พี่เทืองนะครับพี่เทืองจากระยอง มีครบครับบันทึกวิดีโอเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันในห้องแชงเองนะครับเยอะแยะ ครับ สวยๆงามๆส่วนต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้เป็นสาวจีนในกำลัง กำลัง สูตร